ถูกต้องเนี่ยแหละทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือสสวทหน้า132ซึ่งเป็นเรื่องอะไรนักเรียนลองอ่านส่วนข้อที่1สิ เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดยกตัวอย่างเอาข้อที่ ตัวอย่างที่1มาก่อนก็ได้เอาตัวอย่างง่ายๆก่อนเริ่มง่ายๆบอกมา
สอง ยกกำลังหนึ่ง กับสอง
เขาให้ดูว่ามันเท่ากันหรือมันไม่เท่ากันใช่ไหม2กำลัง1หมายความว่าอะไรล่ะ2คูณกัน1ตัว ก็คือ2ดูตัวเดียว ใช่ไหม2กำลัง1ก็คือ ก็2ก็เท่ากับ2 2ก็คือ2เพราะฉะนั้นเท่ากันไหม เท่ากันนะ เท่ากันเพราะอะไรอ่ะ เพราะ มีค่าทำไมกัน คิดว่าข้อไหนน่าจะยากอีก เอาลองเอาข้อยากบ้าง ข้อ3ข้อ3บอกโจทย์มา ผิด ถูกต้อง-6ทั้งหมดกำลัง2กับ ถูก-6ทั้งหมดกำลัง2กับ-6กำลัง2นะมาดูทีละตัว-6ทั้งหมดกำลัง2หมายความว่าอะไร-6คูณกัน2ตัว นะลบคูณลบได้อะไร ได้บวก6คูณ6ได้36ต่อไป-6กำลัง2นักเรียนว่ามันหมายความว่าอะไร ถูกต้องเพราะ ลบเนี่ยมันยกกำลังสองด้วยไหม ไม่ได้ยกกำลังสองด้วยกำลังสองมันยกกำลังแค่เลข6เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นค่าอะไรแน่ๆ เป็นค่าลบเลยเพราะว่าลบมันไม่ได้ถูกยกกำลัง มันเลยไม่ได้มาคูณกัน2ตัวนะ เราก็ใส่ลบไว้ด้านหน้าแล้วข้างในคือ6คูณกันกี่ตัว2ตัว ซึ่ง6คูณ6ได้เท่าไหร่36แต่ว่าข้อนี้ต้องตอบเป็นค่าลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรนะ มีค่าไม่เท่ากันคือจริงๆอ่ะเหตุผลก็ไม่รู้จะพูดว่าเหตุผลอะไรใช่ไหมก็นี่ไงคะก็แสดงวิธีทำให้เห็นแล้วไงว่ามันค่ามันทำไมกันค่ามันไม่เท่ากันนั่นเอง อ่ะต่อไปลองเอาเป็น ทศนิยมบ้าง ข้อที่5บอกตัวอย่าง บอก
0.2 ทั้งหมดยกกำลังสี่ กับ 0.16
แสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำคือทำแค่ 0.2 ทั้งหมดกำลัง 4 ใช่ไหมเพราะว่า 0.16 มันได้เป็นค่าคำตอบมาแล้ว ไม่ได้ทำอะไรกับมันมาดู 0.2 ทั้งหมดกำลัง 4 หมายความว่าอะไร 0.2 ทำไม คูณกัน 4 ตัว ตอบทศนิยมกี่ตำแหน่ง ความรู้เดิมเรื่องการคูณทศนิยมใช่ไหมถ้าคูณทศนิยมก็คือเอาตำแหน่งจุดทศนิยมมาบวกกันใช่ไหม ซึ่งมันมีทั้งหมดกี่ตัว4ตัว ตัวละกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งรวมเป็น4ตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบทศนิยม4ตำแหน่งแน่ๆต่อไปก็คือเอาเลขมาคูณกันใช่ไหม2คูณ2ได้อะไร4 4คูณ2เป็น8และ8คูณ2เป็น แต่ต้องตอบทศนิยม ตอบอะไร
0.0016
ข้อนี้เริ่มมีเหตุผลให้เขาแล้วว่าทศนิยมมันทำไม ไม่เท่ากันนั่นเองนะ อ่ะต่อไปลองแบบเศษส่วนบ้าง เศษส่วนอ่ะ ข้อไหนดี ข้อ6บอกโจทย์มา
3/5ทั้งหมดยกกำลังสี่ 3ยกกำลังสี่ส่วน5ยกกำลังสี่
อ่ะมาดูอันแรกก่อน3/5ทั้งหมดกำลัง4หมายความว่าอะไร3/5คูณกัน4ตัว3คูณ3เป็นเท่าไหร่9 3คูณ3เป็นเท่าไหร่9คูณ9เป็นเท่าไหร่5คูณ5เป็น25คูณ25เท่าไหร่นะ625นะ อันนี้แบบคำนวณเร็วทุกคนถ้าลองไปคูณดูก็ได้เพราะว่าได้625เหมือนกัน โอเคนะอ่ะข้อนี้สามารถทำอะไรได้อีกไหม ไม่ได้ก็ตอบแค่นี้อ่ะไปดูต่อไป3/4ส่วน3/4ว่ะ3ยกกำลัง4ส่วน5ยกกำลัง4ข้างบนหมายความว่าอะไร ก็คือ3คูณกันกี่ตัว4ตัว ข้างล่างหมายความว่า5คูณกัน4ตัว ความหมาย ค่าเท่ากันไหม ค่าเท่ากัน นะ ตอบอะไรเหมือนกัน
81ส่วน625
เพราะฉะนั้นแสดงว่า ถ้ามันเป็นทั้งหมดยกกำลังแสดงว่ามันสามารถกระจาย เลขชี้กำลังเข้าไปในแต่ละตัวที่อยู่ในวงเล็บได้ เช่นข้อนี้สามารถกระจายกำลัง4ไปที่เลข3และกระจายกำลัง4ไปที่เลขอะไร เลข5ได้ มันถึงทั้งหมดยกกำลังเหมือนที่เราทำเมื่อวานเนี้ยที่ครูบอกว่ามันต้องทำอะไร ทำให้จำนวนมันเท่ากันก่อน หมายถึงมันมีตัวเท่ากันก่อนสมมติว่าเมื่อวานนี้มันมี10ตัวใช่ไหมเราต้องทำให้เหลือกี่ตัว5ตัวเพื่อให้มันเท่ากันทั้งข้างล่างและข้างบน มันถึงจะสามารถยกกำลังเป็นรวมได้ นะ ต่อไปข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่โจทย์ให้ทำอะไร
จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้
ตัวอย่างแรก คิดว่าข้อไหนน่าจะยากที่สุด ข้อ7ข้อไหนอีก7กับ8คล้ายๆกันเอามาข้อเดียวจะเอา7หรือ8ใครว่าข้อ7ยกมือ ใครว่าข้อ8สรุปข้อ8อีกข้อหนึ่งคิดว่าข้อไหน ข้อ4ใช่ไหมหรือเอาเศษส่วน เศษส่วนจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากใช่ไหมข้อ5นักเรียนข้อ5ใช้ความรู้เดิมเรื่องอะไร เรื่องการลบเศษส่วนต้องทำไง ทำส่วนให้เท่ากันเห็นไหมครูบอกแล้วมันจะใช้ทุกเรื่องนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอันไหนที่ ยังไม่ได้ไปทบทวนด้วยจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยม3เรื่อง นะ เอาสรุปเอาข้อที่8กับข้อที่อะไร4เหรอ ใครเลือกข้อ3ใครเลือกข้อ4จบ ข้อ4บอกโจทย์มาอ่านให้ถูก
สามยกกำลังสอง
เดี๋ยวนะ3ยกกำลัง2บวก
วงเล็บสองลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง ยกกำลังสอง
ยกกำลังอะไรนะ2
ส่วนสองยกกำลังสี่
ถูกไหม ถูกต้องแสดงว่าอ่านถูกทีนี้เวลาทำทีละตัวนะทำตรงไหนบ้าง จริงๆ3กำลัง2ทำได้เลยไหม3กำลัง2คือ3คูณกันกี่ตัว เขียนไว้ก่อนนะต่อไป ในวงเล็บ มีเงินกี่บาท2 บาทใช้ไป5 บาทติดลบอะไร ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ใส่ไว้ก่อนนะ ข้างล่าง2กำลัง4หมายความว่าอะไร2คูณกัน4ตัว ต่อไปข้างบนได้อะไรละ3คูณ3เป็น9ตัวแรกได้9มาแล้ว ลบ3ทั้งหมดกำลัง2หมายความว่าอะไร
ลบสามคูณกัน
ลบ3คูณกัน2ตัว ส่วนด้วย2คูณ2เป็น4คูณ2เป็น8และ8คูณ2เป็น หรือใครจะจับคู่4กับ4ก็ได้นะ เป็น16ข้างบน ลบคูณลบเป็น
บวก
3คูณ3เป็น
9
ได้เท่าไหร่ เป็นอะไร เป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนค้าใช่ไหมแต่ก่อนจะทำเป็นจำนวนค้า ตัดได้ก่อนตัดก่อนให้เรียบร้อยใช้แม่อะไร ได้เท่าไหร่ ได้ เพราะฉะนั้นตอบ1เศษ1ส่วน ข้อสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายข้อที่8อ่านมาสิอ่านถูกไหมดูสิข้อเนี้ย ผิด เวลาอ่านจากตรงไหนก่อน อ่านจากข้างในถูกต้อง0 จุด
2ทั้งหมดกำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง
ถูกต้อง นะอ่านจากข้างในก่อน นะเวลาอ่านก็คืออ่าน 0.2 ทั้งหมดกำลัง2ก่อน แล้วมันก็มีวงเล็บอีกใช่ไหมก็แสดงว่ามันต้องทั้งหมดกำลัง2อีก ข้อนี้หาได้2วิธี นะ หาได้2วิธีในที่นี้ก็คือหาแบบปกติก่อน คือหาแบบกระทำแบบข้างในก่อน ทำยังไง ก็คือทำแค่ตัว 0.2 ทั้งหมดกำลัง2ก่อนซึ่งมันแปลว่าอะไร
0.2คูณกันสอง
วงเล็บใหญ่ตรงนี้ทำอย่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ทำแค่ 0.2 ข้างในก่อน ทั้งหมดกำลัง2ข้างนอกยังไม่ทำอะไรกับมัน 0.2 คูณกัน2ตัวตอบทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ตอบอะไร 0.04 ทั้งหมดกำลัง2หมายความว่า
0.04 คูณกัน
0.04 คูณกัน2ตัว ตอบทศนิยมกี่ตำแหน่ง4ตำแหน่ง ตอบ4คูณ4เป็น16 0. นี่คือวิธีแรก ต่อไปคือวิธี ลัด เวลาเจอข้อสอบที่มันเป็นปรนัย นะ เราสามารถใช้อีกหนึ่งวิธีได้ซึ่งวิธีนี้จะง่ายมากนะ การนำ เลขชี้กำลัง มาคูณกัน นะถ้ามันเป็นการซ้อน เลขชี้กำลังแบบนี้ให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันเพราะฉะนั้นในข้อนี้ เลยเอา เดี๋ยวนะ เลยได้ 0.2 ทั้งหมดกำลัง2คูณกับอะไร คือเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันไปเลย เข้าใจไหม ดังนั้นจะได้ 0.2 ทั้งหมดกำลังอะไร กำลัง4ก็คือ 0.2 คูณกัน4ตัว ซึ่งได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่ากันใช่ไหม จบ แค่นี้ทุกคน